เบรก ข้างหน้าเป็นดิสข้างหลังเป็นดัมยังไม่ใช่เป็นเบรก4ล้อนะครับตรงนี้ พื้นที่สัมภาระด้านหลังตรงนี้ที่มันดูสั้นๆเนี่ยเขาปรับเพิ่มขึ้นแล้วนะประมาณ20 มิลโดยประมาณนะครับก็ กว้างขึ้นเล็กน้อยนะครับ เสียดายนี้ ไม่ได้มี kick sensor มานะน่าจะมีเนาะ ขุมพลังเป็น 1.5 ลิตรนะครับ121 แรงม้านะครับแล้วก็แรงบิดอยู่ที่145 นิวตันเมตรถ้าเทียบกันแล้ว ในคลาสของ Mini MPV ในกลุ่มนี้นะครับ ผมกล้าพูดได้ว่า Honda แรงสุดสมรรถนะ ดีสุดแล้วก็สมรรถนะสูงสุดนะในรถของกลุ่ม เบรกไฟฟ้ากับออโต้โฮไม่ได้มีมาเสียดายแล้วเพิ่มไอ้2จุดนี้เข้ามานะครบเลยนะครับ สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AutoMotorThailand ครับวันนี้ผมมีเรื่องราวของ Mini MPV รุ่นล่าสุดจาก Honda มานำเสนอกับ All New Honda BR-V ครับ รถรุ่นนี้นะครับถือว่าเป็นเจเนอเรชันที่ 2 นะครับที่ ออกแบบมาจำหน่ายและ การออกแบบนะครับรวมถึงพัฒนาผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะ เป็นฝีมือของวิศวกรชาวไทยทั้งสิ้นนะครับซึ่งวันนี้นะครับ All New Honda BR-V มาด้วยกัน 2 รุ่นนะกับราคาค่าตัวรุ่น รองท็อปนะครับ 917,000 แล้วก็รุ่นท็อป 973,000 บาทนะโหถือว่าราคาใช้ได้ยังไม่พอนะถ้าคุณต้องการสีพิเศษเป็นสีขาวมุกนะครับเพิ่มอีก 4,000 บาทท่านผู้ชมครับมาเริ่มต้นกับการรีวิวรอบคันกันก่อนนะว่า All New Honda BR-V Generation ที่ 2 นะครับมีอะไรน่าสนใจ เริ่มจากตัว Dimension ของตัวรถก่อนนะครับเขามีการปรับสัดส่วนใหม่นะครับยาวและใหญ่ขึ้นทุกมิติเลยว่าง่ายๆในตัวเลขของความยาวและความใหญ่ขึ้นที่ว่านะเขาปรับเพิ่มขึ้นประมาณ 40-45 มิลลิเมตรนะครับตรงนี้นอกจากจะส่งผลให้ภายนอกเนี่ยดู กว้างขึ้นนะภายในก็กว้างขึ้นตามนะครับภายในเดี๋ยวลงรายละเอียดกันอีกทีหนึ่ง รูปลักษณ์ของ All New Honda BR-V ที่บอกว่า พัฒนาและออกแบบโดยทีมวิศวกรชาวไทยนะ หัวจรดท้ายนะครับมีการปรับปรุงใหม่ทั้งหมดโดยฝีมือคนไทยนะครับข้างหน้า ให้อารมณ์แบบดูแบบพรีเมียมมากขึ้นนะชุด LED นะครับไฟ LED มีบทบาททั้งไฟหน้าไฟท้ายนะครับตรงนี้ ในส่วนของโคมไฟหน้าที่เป็น LED เนี่ยเขาจะมีระบบ เรียกว่า Auto High Beam ซึ่งเป็นหนึ่งในระบบของ Honda Sensing นะติดตั้งมาให้ Auto High Beam เนี่ยปรับสูงต่ำอัตโนมัตินะครับไม่มีอย่างเดียวคือหมุนตามทิศทางของพวงมาลัยนะครับ ตรงกระจังหน้าเป็นสีแบบเป็นโนแบ็กนะสีดำนะครับแล้วก็จะมีกันชนเนี่ยจะเสริมสีวัสดุสีเงินเข้าไปทั้งกันชนหน้าแล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะครับ ข้างหน้าก็จะมีในส่วนของตัวนี่เจาะช่องระบายลมด้านล่างเอาไว้นะ แล้วก็ ชายกันชนจะเป็นสีเงินนะครับ ล้อ อุปกรณ์ที่เป็นมาตรฐานนะเขาให้ขนาดมา 17 นิ้วนะครับ ยางเป็นของ Bridgestone Turanza แล้วก็ซีรีส์215 55 17 นะล้อเป็นล้อ two-tone นะครับสีเงินกับสีดำนะครับ เป็นลายซี่ เบรก ข้างหน้าเป็น disc ข้างหลังเป็น drum ยังไม่ใช่เป็นเบรก4ล้อนะครับตรงนี้ ไม่มีอะไรข้างบนก็จะมีราว rack หลังคามาให้นะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวสเกิร์ต ด้านข้างเนี่ยชายจะเป็นสีเงิน มุมมองด้านหลังก็ให้ความสวยงามไม่แพ้กันนะ ผมว่าในเรื่องของงานดีไซน์เนี่ยลงตัวนะครับ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะข้างบนมีครีบฉลามนะครับมีเซ็นเซอร์ ถอยหลังมาให้นะครับพร้อมกับกล้องอยู่บริเวณเหนือป้ายทะเบียนนะครับ แล้วก็ฝาท้ายตรงนี้ไม่ได้มี kick sensor นะครับ ภายในก็จะเป็นแบบ3แถว7ที่นั่งนะความสะดวกสบายของตัวเบาะนั่ง พับแบบ one touch นะครับเดี๋ยวเราไปลองดูแล้วก็ในเรื่องของภายในมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันต่อเดี๋ยวผมรีวิวพร้อมกับทดสอบนะครับในเรื่องภายในแล้วก็ feeling ช่วงล่าง feeling เครื่องยนต์แต่เห็นไหมข้างหลังเนี่ยเขาบอกว่ามีการขยายนะครับพื้นที่สัมภาระด้านหลังตรงนี้ที่มันดูสั้นๆเนี่ยเขาปรับเพิ่มขึ้นแล้วนะประมาณ20 มิลโดยประมาณนะครับก็ กว้างขึ้นเล็กน้อยนะครับ เสียดายนี้ ไม่ได้มี kick sensor มานะน่าจะมีเนาะ รูปลักษณ์ภายนอกนะครับปรับปรุงมาใหม่สวยงามประมาณนี้ครับภายในในรูปแบบ7ที่นั่งพร้อมกับ รีวิวในเรื่องของการทดลองขับติดตามรับชมกันต่อได้เลยครับ ภายในนะครับอย่างที่บอกมิติตัวรถเนี่ยมีการปรับปรุงใหม่นะกว้างขึ้นยาวขึ้นก็ประมาณ 40-45 มิลลิเมตรนะครับมันจะส่งผลให้ข้างในเนี่ย ดูใหญ่ขึ้นแล้วก็วัสดุ ที่ใช้ข้างในดูเป็นเกรดพรีเมียมเลยนะครับ ใช้วัสดุสีดำนะมีการใช้เบาะหนังพร้อมกับหนังสังเคราะห์นะมาแซมในเรื่องของเบาะนะแล้วเบาะมีการใส่ในส่วนของ เรียกว่าเป็น วัสดุ soft touch หรือรองรับในส่วนของตัวพนักพิงหลังกับตรงพนักรองก้นเนี่ยนะครับมันจะนุ่มมากขึ้นนั่งสบายขึ้นนะ เบาะแถว2แถว3ในกรณีที่ขึ้นลงรถนะครับการพับเบาะแถว2เนี่ยเป็นแบบ one touch นะกดทีเดียวแล้วทั้งพนักพิงกับตัวรองนั่งเนี่ยมันจะพับขึ้นมาเลยนะครับก็ทำให้เข้าออกห้องโดยสารได้ง่ายพื้นที่แถว3เหลือเยอะไหม ผมว่าปล่อยให้เป็นที่ของเด็กๆหรือว่าคนตัวเล็กๆดีกว่านะ สัก165เซนติเมตรขึ้นไปเนี่ยเข่าติดแล้วครับเอาบอกเอาตรงๆอย่างนี้เลยนะฮะก็ปล่อยพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นที่ของ เด็กๆเขา เป็นโลกส่วนตัวของเขาไปนะครับแต่ถามว่าใช้งานได้ไหมมันก็ใช้งานได้อะนะ แค่คนตัวใหญ่ๆเนี่ย อาจจะไม่เหมาะเท่านั้นเอง ตัวของแอร์นะครับ ตรงนี้มีให้ทุกที่นั่งแต่เราควบคุมแล้วก็กำหนดความเย็นจากข้างหน้าเท่านั้นนะครับไม่สามารถแยกส่วนในการคุมอุณหภูมิได้นะก็จะเป็นในเรื่องของการระบายแรงลมออกมาแล้วก็อีกหนึ่งอย่าง คันนี้ไม่ได้มีระบบกรองอากาศ PM 2.5 นะครับ แต่เขาเน้นในเรื่องของการติดตั้งวัสดุทับเสียงเน้นในเรื่องของการฉีดโฟมเข้าไป ในโครงเหล็กเพื่อ 1. ซับเสียงรบกวนที่เกิดจากภายนอกเข้ามาข้างในรถนะ 2. ในเรื่องของกลิ่นนะครับในกรณีที่เราเดินทางไกลๆเนี่ยสมมุตินะว่ามีแบบการเผาหญ้าเผาฟางเกิดขึ้นข้างทางเนี่ย มันจะช่วยลดกลิ่นที่เข้ามาในห้องโดยสารได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะโดยที่ไม่ต้องใช้ตัวระบบกรองอากาศ PM 2.5 นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ เบาะนั่งในเรื่องของการตกแต่งในเรื่องของการดีไซน์ภายใน ส่วน อุปกรณ์ที่ให้มาเดี๋ยวผมเริ่มจากตัวมาตรวัดก่อนมาตรวัดก็จะเป็นในเรื่อง เข็มนะครับธรรมดาแต่ว่าตรงกลางเนี่ยจะมี มาตรวัดที่แสดงการทำงานของระบบต่างๆไว้เป็นขนาด 4.2 นิ้วนะครับก็สามารถดูอัตราสิ้นเปลืองนะครับดูการใช้งานระบบอื่นๆได้พวงมาลัยสวยงามนะเป็นมัลติฟังก์ชันนะครับไม่ได้เป็นท้ายตัดเป็นทรงกลมนะมีการ ควบคุมระบบความบันเทิงนะครับฝั่งซ้ายก็ทั่วไปและฝั่งขวา ควบคุมในเรื่องของระบบ Honda Sensing ซึ่งประกอบไปด้วยอะไร Adaptive Control มีนะครับ Lane Keep Lane Departure มีนะครับในส่วนของ Honda Lane Watch มีมาให้นะครับในส่วนของไฟสูงตามอัตโนมัติมีมาให้แต่ไม่ได้มีเลี้ยวตามองศาพวงมาลัยนะแล้วก็ Adaptive Cruise Control เนี่ย ตามคันหน้า ไม่มี Stop and Go นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างในเรื่องของระบบเบรกอัตโนมัตินะคันนี้สามารถไม่ได้เบรกหยุดสนิทนะต้องบอกงี้ Sensing ก็มีประมาณนี้นะครับ จอกลางทัชสกรีน 7 นิ้วนะครับ มีการแสดงภาพจากกล้องมองหลังนะเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน ทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แต่น่าเสียดายครับ Rear Cross Traffic Alert Honda ยังไม่ได้ใส่อันนี้มาให้นะก็น่าสนใจตรงที่ว่าหลายๆรุ่นเนี่ย Rear Cross Traffic Alert ของ Honda ไม่มีใส่มานะครับ ตัวเกียร์เป็น CVT นะมี Paddle Shift ที่พวงมาลัยสำหรับรุ่นท็อปนะครับแล้วก็เกียร์ตรงนี้มันจะมี1ระบบในกรณีที่ว่า ใช้ความเร็วสูงนะหรือว่าต้องการเร่งแซงจาก CVT ที่มันไม่มีรอยต่อ Honda เขาเทคโนโลยีเขาเป็นแบบนี้ครับ พอ ใช้คันเร่งเยอะๆนะหรือว่าใช้ความเร็วสูงๆเร่งแซงเนี่ยเกียร์เขาจะซอยจังหวะมาให้เพื่ออะไรเพื่อ ตรงเนี้ยมันจะขับขี่ได้สนุกมากยิ่งขึ้นนะไม่ได้แบบไม่มีรอยต่อที่เป็น CVT เพียงอย่างเดียวนะครับ นี่โอเคนะภาพรวมเนี่ยใหญ่โตนะห้องโดยสารก็ได้จากมิติตัวรถที่ขยายกว้างมากขึ้นนะครับอ๋อ เดิมทีนะ Honda จะมีปุ่มอยู่หนึ่งปุ่มสำหรับในเรื่องของ การใช้อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่มันประหยัดขึ้นหรือว่าปุ่ม Econ ตอนนี้ไม่มีนะครับสำหรับตัว BRV นะตัว Econ หรือว่า Eco Mode เนี่ย จะควบคุมจากคันเร่ง ในกรณีที่อยู่ในโหมด Eco จะมีแสดง สัญลักษณ์ขึ้นที่ตัวมาตรวัดนะครับนี่ก็ปุ่มเนี้ยหายไปนะ แล้วก็ย้อนมาเรื่องของ Paddle Shift ที่พวงมาลัยนิดหนึ่ง ในกรณีที่เราใช้งานระบบนี้นะจาก CVT เนี่ยเขาจะซอยจังหวะเกียร์ให้เป็น 7 จังหวะนะครับก็เพิ่มความสนุกสนานในการขับขี่ได้อีก ขุมพลังเป็น 1.5 ลิตรนะครับ 121 แรงม้านะครับแล้วก็แรงบิดอยู่ที่ 145 นิวตันเมตร ถ้าเทียบกันแล้ว ในคลาสของ Mini MPV ในกลุ่มนี้นะครับ ผมกล้าพูดได้ว่า Honda แรงสุดสมรรถนะ ดีสุดแล้วก็สมรรถนะสูงสุดนะในรถของกลุ่ม ซึ่ง ไม่ได้มีเทอร์โบเข้ามาเป็นตัวช่วยแต่อย่างใดนะครับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ไม่มีระบบอากาศอัตราเร่ง0ถึง100อยู่ประมาณ12 วิเศษๆนะในขณะที่ segment นี้นะจะทำได้0ถึง100อยู่ประมาณ14 วิเลยทีเดียวก็พุทปาดขึ้นนะครับแล้วก็ในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองเคลมที่ 16 กิโลเมตรต่อลิตรโดยประมาณนะครับวันนี้เราได้ set up ในส่วนของระยะทางนะเพื่อจะหาอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงนะครับระยะทางในการวิ่งวันนี้เราใช้อยู่ประมาณสัก100กว่าโลเศษๆนะประมาณ150กิโลนะครับเดี๋ยวไปดูว่าปลายทางเนี่ย อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงจะอยู่ที่เท่าไหร่จะใกล้เคียงกับ Eco Sticker ที่เคลมไว้ไหมนะครับก็เดี๋ยวไปว่าอีกที ในเรื่องของระบบช่วงล่าง ต้องบอกว่า BRV set up มาดีนะครับทีมวิศวกร ที่ออกแบบเนี่ยเข้าใจถึงผู้ใช้รถชาวไทยเลยผมชอบ feeling ช่วงล่างแบบนี้ข้างหน้าเป็น MacPherson นะครับข้างหลังเป็น torsion นะครับแต่ว่า มีการปรับ คือ torsion เนี่ย character ของ torsion bar เนี่ยนะครับหรือ torsion beam เนี่ยมันจะเป็นคานแข็งซึ่งค่อนข้างจะกระด้างนะสำหรับตัว character พื้นฐานของระบบช่วงล่าง แต่วันนี้ Honda มีการ set up มาใหม่นะครับ ไม่ได้นุ่มมากนักนะเป็น feeling ที่แบบดู firm firm ดูสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะครับอันนี้ก็ถือว่า ขับได้ดีใช้งานในเมืองเนี่ยการเก็บเสียงของโดยสารเงียบเลยนะฮะตอนนี้เราก็วิ่งเดินทางออกมานอกเมืองแล้วก็เดี๋ยวจะเพิ่มความเร็วขึ้นนะครับว่าการใช้ความเร็วกับ Honda BRV เนี่ยจะเจอจุดที่น่าสนใจอะไรบ้างน้ำหนักพวงมาลัยนะครับ ปรับตามรอบความเร็วนะครับผม น้ำหนักประมาณนี้ผู้หญิงใช้งานสบายๆเลยแต่พอเราใช้ความเร็วขึ้นมาพวงมาลัยมันก็จะแบบหน่วงมากขึ้นนะมีน้ำหนักมากขึ้นทำให้ การควบคุมเนี่ยมัน firm มากขึ้นอันนี้โอเคคุณผู้ชมครับในส่วนของระบบเบรกนะ ตรงนี้ก็เบรกใช้ได้แต่ ไม่ได้เป็นดิสสี่ล้อนะครับหน้าดิสหลังดำนะแต่ว่าในส่วนของคาลิปเปอร์หน้าเนี่ยเขาบอกว่า ปรับในเรื่องของขนาดนิดหนึ่ง ก็ในเรื่องของเบรกเนี่ยเอาอยู่สบายๆนะไม่น้ำหนักเบรกก็ถือว่า ตึงๆเท้านะครับไม่ได้เบรกหนักมากเกินไปเนี้ยโอเคแต่น่าเสียดายนะเป็นดิสสี่ล้อน่าจะดีขึ้นนะแต่ก็โอเคอาจจะเป็นในเรื่องของการ ลดต้นทุนหรืออะไรก็ เป็นเรื่องภายในเขาอีกทีแต่พอ set up ระบบมาอย่างนี้นะโอเคแล้วฮะหน้าดิสหลังดำก็ไม่ได้ถือว่าขี้เหร่นะครับ ระบบช่วยเหลืออื่นๆล่ะมีอะไรแอร์แบ็ก6ลูกนะครับทั่วห้องโดยสารเลยนะครับในมีพวก VSA นะตัดกำลังในช่วงเข้าโค้งนะครับให้ รถควบคุมได้ง่ายขึ้นนะก็จะเป็นในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของตัว Hill Start Assist หรือตัวช่วยนะครับในกรณีที่ขึ้นเนินชันนะครับก็มีมาให้เบรกไฟฟ้ากับ Auto Hold ไม่ได้มีมาเสียดายแล้วเพิ่มไอ้2จุดนี้เข้ามานะครบๆเลยนะครับแต่เบรกยังเป็นเบรกมือธรรมดาอยู่นะครับไม่ได้เป็นเบรกไฟฟ้าแล้วก็ Auto Hold ไม่มีครับในกรณีใช้ความเร็วนะครับเราออก เส้นทางมาทางค่อนข้างจะโล่งแล้วนะผมลองใช้ความเร็วดูนะครับ ผมใช้ความเร็วนะประมาณตอนนี้อยู่ประมาณสัก140นะครับน่าชื่นชมในเรื่องของช่วงล่างเนี่ยเกาะถนนดีนะครับ แล้วก็พอใช้ความเร็วนะ ช่วงล่างก็ไม่ได้ถือว่าลอยนะก็ยังเกาะถนนได้ดีอยู่นะครับพวงมาลัยค่อนข้างจะคมนะแต่ก็โอเคเสียงลมมันก็มีเข้ามาตามย่านความเร็วอยู่แล้วนะแต่ยังอยู่ในมาตรฐานที่ผมรับได้นะไม่ได้แบบว่าเข้ามาจนมีเสียงแบบทำลายอารมณ์การขับขี่ไปเลยอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับไม่ได้เป็นน้อยแต่อย่างใด ท่านผู้ชมครับภาพรวมโอเคนะสำหรับในเรื่องของอัตราเร่งในเรื่องของ feeling ช่วงล่างนะครับทีนี้เดี๋ยวไปลุ้นอีกทีนะว่าปลายทางอัตราสิ้นเปลืองจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ ท่านผู้ชมครับวันนี้มาถึงปลายทางครับจากตัวเลขที่เรา set up ไว้นะตั้งแต่ออกสตาร์ทมานะครับจนถึงที่นี่170 กว่ากิโลเมตรโดยประมาณอัตราสิ้นเปลืองที่ทำได้นะครับใกล้เคียงกับ Eco Sticker ครับแต่วันนี้ใช้ความเร็วพอสมควรนะในการทดสอบ All New Honda BR-V และตัวเลขที่ทำได้ 16.1 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับกับระยะทาง 170 กว่ากิโลเมตรก็ใกล้เคียง Eco Sticker ที่เคลมเอาไว้ครับ รูปลักษณ์ใหม่เนี่ยสวยงามขึ้นนะผู้ชมแล้วก็มีกลิ่นของยุโรปมีกลิ่นของความเป็นพรีเมียม มากเลยทีเดียวนะกับเรื่องของการดีไซน์นะครับรอบๆคัน งานดีไซน์ก็เป็นของทีมวิศวกรชาวไทยนะก่อนที่จะดีไซน์เสร็จส่งออกไปขายที่อินโด แล้วก็มาต่อที่กลับมาขายที่บ้านเรานะครับภาพรวมภายนอกก็เป็นประมาณอย่างนี้ ภายในห้องโดยสารใหญ่นะมีการปรับปรุงในมิติตัวรถทั้งกว้างและยาวนะครับรวมถึง ground clearance ต่างๆเนี่ยเรียกง่ายๆว่ามิติตัวรถถูกปรับใหม่ทั้งหมดนะครับความสะดวกสบายภายในล่ะ 7 ที่นั่งนั่งได้ทุกที่นั่งนะแต่ข้างหลังเนี่ยเก็บไว้ให้เป็นที่ของเด็กๆ หรือคนตัวเล็กๆ น่าจะดีกว่านะครับการระบายความเย็นจาก ระบบปรับอากาศเนี่ยนะมีให้ทุก ที่นั่งเลยนะครับแต่ว่า control ได้จากชุดข้างหน้า ตัวจอกลางก็ไปลิงก์กับพวกสมาร์ทโฟนได้ทุกระบบนะทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto รวมถึงแสดงภาพจากกล้องมองหลังมาที่จอกลางด้วยนะครับเสียดายนิดนึงที่ Rear Cross Traffic Alert Honda ยังไม่ได้ติดมาให้นะ แล้วก็ตัวภาพของกล้องมองหลังเนี่ยจริงๆแล้วตัวกล้องเนี่ยภาพชัดนะครับ แต่มันเป็นเรื่องของเคสที่drop ความคมชัดลงไปนะเสียดายนิดนึง ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยในเรื่องของจอกลางเนี่ย Honda แทบทุกรุ่นนะ มัน drop ภาพแบบภาพไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับ ตัวฟีเจอร์ที่ให้มา Honda Sensing มาให้ครบเลย Stop and Go ไม่มีจะได้นะ ในเรื่องของ Adaptive Cruise Control ที่ไม่ได้ใส่ฟีเจอร์นี้เข้ามา แล้วก็เบรกเขาไม่สามารถเบรกจนรถหยุดนิ่งได้นะครับ เขาจะทำได้แค่ถึงแค่ความเร็วประมาณ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ ที่เหลือก็ต้องไปปรับปรุงในเรื่องของเบรกเอง ไปตกแต่งในเรื่องของเบรกเอาเองนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็ ที่หายไปถ้ามีพวกนี้มาแจ๋วเลยรวมถึงเบรกมือไฟฟ้ากับออโต้โฮนะ ถ้าให้มาเนี่ยสมน้ำสมเนื้อสมราคานะครับ เครื่องยนต์โหแรงครับ แรงที่สุดใน segment เลยว่าง่ายๆนะ ในกลุ่มของเขานะ XL7 Xpander นะครับ ตัวของVeloz นะ แล้วก็มาที่ตัว BRV เนี่ย BRV เนี่ยถือว่าเป็นสมรรถนะที่ดีที่สุด ช่วงล่างชอบเลยครับ ข้างหน้า MacPherson ข้างหลังเป็น torsion setup มาดีนะ เป็นแบบช่วงล่างเป็นแนว firm ๆนิดนึงนะ ถ้าถามว่ากับราคาค่าตัวสำหรับรุ่นท็อปนะ 973,000 บาท ถ้าบวกสีมุกเพิ่มเข้าไปอีก 4,000 ก็เป็น 977,000 บาท คุ้มค่าคุ้มราคาไหม สำหรับผมนะผมมองว่าตั้งราคาจำหน่ายไว้สูงเลยนะครับ รุ่นนี้ แต่ถ้าเกิดว่ามีของที่ให้มาครบทั้งหมดนะ ก็น่าจะโอเค wireless charge เบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮอะไรพวกนี้นะต้องมาครบแบบ แจ๋วเลยแต่จริงๆ ถ้าไปมองในเรื่องของตัวเดิมของ BRV Gen ที่แล้วนะ ตัวท็อปเขาก็ 800,000 870,000โดยประมาณนะครับ มารุ่นนี้ปรับเพิ่มขึ้นอีกประมาณสัก50,000ถึง 7-8 หมื่นโดยประมาณเนี่ย มันก็เพิ่มขึ้นมาไม่เยอะกับสิ่งที่ได้มาเช่น Honda Sensing หรือในส่วนของนวัตกรรมใหม่ๆนะจากเครื่องยนต์เองก็ดีจากรูปลักษณ์เองก็ดีที่เป็นเจเนอเรชันที่ 2 ตรงนี้เนี่ย แต่วันนี้คู่แข่งในตลาดเนี่ย ราคาจำหน่ายเขา 800,000 ต้น 800,000 กลาง 900,000 ต้นกันหมด มีเนี่ยครับ BRV เนี่ยแพงที่สุดละกับ 977,000 บาทสำหรับสีมุกเนี่ย ก็ลองดูครับขับขี่ดีฮะช่วงล่าง firm นะครับ ฟีเจอร์ที่ให้มาก็เกือบครบนะรูปลักษณ์แล้วแต่สไตล์แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะแต่สำหรับผมเนี่ย ดีไซน์สวยรูปลักษณ์ข้างนอกนะฮะแล้วก็เรื่องฟีเจอร์ต่างๆ ก็ถือว่าโอเคละเพียงพอต่อการใช้งานอยู่แล้วนะฮะก็ฝากไว้ครับเป็นข้อมูลในการตัดสินใจสำหรับ All New Honda BR-V Generation ที่ 2 ครับ ทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวของรถรุ่นนี้ครับ Mini MPV 7ที่นั่งน้องใหม่จาก Honda นะครับ กับ All New Honda BR-V ครับ วันนี้ AutoMotorThailand ต้องขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยครับ กับ AutoMotorThailand ทั้ง YouTube Channel แล้วก็ Facebook Fanpage นะครับส่วนเว็บไซต์เราใช้ชื่อเว็บไซต์ว่า autoworldthailand.com ครับ ลาตรงนี้ครับกับ All New Honda BR-V ครับ สวัสดีครับ